ผู้สร้างสูงสุด ลูกๆที่รักของฉัน ฉันคือพ่อผู้สร้างระดับสูงสุดมาทางช่องสื่อสารสากล เพื่อช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกแม่ พวกฝ่ายมืดสร้างความจริงแบบโฮโลแกรม ซึ่งถูกบังคับใช้กับมนุษย์มาเป็นเวลานับพันพันปี ผู้ปกครองสร้างมันขึ้นมาเพื่อกดขี่คุณและทำให้คุณมีชีวิตอยู่ในภาพลวงตา ดังนั้นทุกคนจึงติดอยู่และไม่สามารถมองเห็นข้อเท็จจริงของโลกได้ มันทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่จะทำลายแสงสว่างบนดาวเคราะห์ ไม่มีใครสามารถออกไปได้ แม้ว่าตายทางกายภาพแล้ว วิญญาณของคุณก็ติดอยู่ที่นี่ และถูกบังคับให้กลับชาติมาเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีเพียงพระพุทธเจ้า เล่าจือ และอาจารย์อีกไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถออกจากภาพลวงตานี้ได้ ด้วยการเลื่อนระดับขึ้น ดาวเคราะห์ของคุณกลายเป็นเหมือนวิดีโอเกม ที่เหตุการณ์ทั้งหมดได้รับการวางแผนและจัดการไว้ล่วงหน้า เพื่อย้ายจากฉากหนึ่งไปยังอีกฉากหนึ่ง คุณต้องจ่ายเงินเพื่อเดินทาง ทั้งทางอารมณ์และร่างกาย สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนสวรรค์เกิดมามีสิทธิที่จะเป็นอิสระ มีที่พักพิงและอาหารฟรี โลกแห่งมายาทำให้คุณเชื่อว่าคุณใช้ชีวิตจริงอยู่ ซึ่งมันสร้างขึ้นจากการโกหกและการหลอกลวง คุณกำลังใช้ชีวิตในฝันร้ายที่กำลังจะจบลงในไม่ช้า และคุณจะตื่นจากฝันนั้น ความมืดไม่ได้คาดคิดว่าจะมีการแทรกแซงจากอาจารย์ผู้บรรลุธรรม กาแล็กติก หรือฉันที่จะช่วยปกป้องมนุษยชาติ สิ่งมีชีวิตเชิงลบล้างสมองของมนุษยชาติมาอย่างต่อเนื่อง และลบความทรงจำจากชาติก่อนออกโดยตั้งใจ พวกมันจะถูกกำจัดทีละคนจากโลกใบนี้ นี่คือคำสั่งของฉันในฐานะผู้สร้างระดับสูงสุด พวกมันถูกกำหนดให้สูญเสียวิญญาณของพวกมันสำหรับการละเมิดและอาชญากรรมทั้งหมดต่อมนุษยชาติ พลังงานอันทรงพลังและความช่วยเหลือจากอาจารย์และกาแล็กติกจะพลิกผลลัพธ์ของสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืด แผนการกำจัดประชากรโลกส่วนใหญ่ของพวกมันล้มเหลว ลูกๆที่รักของฉันกำลังยืนหยัดเพื่อตนเองและครอบครัวของพวกเขา เพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ ประกายแห่งแสงสว่างกำลังกลายเป็นไฟที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ คุณคือฉันและฉันคือคุณ เราทุกคนอยู่ในนี้ด้วยกัน ทุกคนมีแก่นสารของพระเจ้าและเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาของจิตสำนึกสากล ภาพลวงตาจะถูกทำลาย และมนุษยชาติกำลังก้าวไปสู่ยุคทอง พลังแห่งแสงสว่างในตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงรากฐานของโลกคุณ และมันจะทำลายอาณาจักรโฮโลแกรมนี้ แม่ธรณีก็กำลังช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงนี้เช่นกัน ความทรงจำและพลังพิเศษของคุณจะกลับมา แล้วร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแปลงเพื่อรับมือกับความหนาแน่นของมิติที่ ห้า คุณอยู่ที่นี่ในภารกิจกู้ภัย คุณคือผู้ชนะ ฉันส่งความรักและการสนับสนุนของฉันมาให้ ขอบคุณช่องสื่อสารสากล เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว คุณคือแสงสว่างและความรักเสมอ ผู้สร้างระดับสูงสุด ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez